เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เอ้ย <laughs> พ่อใหญ่สวัสดีครับกันลูก สวัสดีครับ โอ้ยพ่อใหญ่มากับความมืด เอฟ ซี ไม่ได้เห็นพ่อใหญ่มาหลายวันเดี๋ยว เอฟ ซี บ่นนะคะว่าคิดถึงพ่อใหญ่นะคะ วันนี้เอาพ่อใหญ่มาฝากละหลับตาปิ้มเลย หลับตาปิ้มเลย กลางคืนต้องแยกกันนอน กับข้าวเอ่อกับแตงร้านแล้วก็ฟักทองนะคะ เพราะว่าแตงร้านชอบแกล้งพ่อใหญ่ตอนกลางคืนนะคะ นี่พ่อใหญ่อยู่บนหลังกรงนะคะนี่แตงร้านอยู่นี่ แตงร้านอยู่ในกรงตรงนี้นะคะนี่แตงร้าน ฟักทองอยู่ไหนฟักทองอยู่ข้างล่างโน่นนะคะนั่นฟักทองนะคะ ฟักทองอยู่นั่น นี่แตงร้านแตงร้านเกเรพ่อใหญ่นะคะ พ่อใหญ่เกเรฟักทองนะคะจะสลับกันนะคะหูบินเลยนะคะหูบิน <laughs> โดนเขาไล่ขึ้นมาบนวิ่งหนีขึ้นมาบนนี้นะคะนี่แม่ก็เลยให้แยกนะคะกลางคืนไม่งั้นเดี๋ยวถ้าแม่หลับเนี่ย แม่ไม่รู้เรื่องนะคะ เดี๋ยวแม่หลับแม่ไม่รู้เรื่องแล้วเดี๋ยวพ่อใหญ่ จะบาดเจ็บแล้วก็แตงร้านอ่าแล้วก็ฟักทองจะบาดเจ็บกันนะคะก็ พ่อใหญ่ชอบทำฟักทองแตงร้านชอบทำพ่อใหญ่จะเป็นแบบนี้นะคะ เอฟ ซี จะงงไหมไม่งงเนาะ <laughs> พ่อใหญ่เอ้ยพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เอ้ย พ่อใหญ่ เออ มองไปดูสาวๆฮะเอ๊ะ โอ้ย น้องทำเหรอลูกน้องทำหนูเหรอฮะ น้องทำพ่อใหญ่เหรอลูกดูทำตาทำหน้าสิเนี่ย หน้าคว่ำจังเลยลูกหน้าพ่อใหญ่คว่ำมากเลย เออ ถอนหายใจ โอ้ยมีลมมาแล้วลมมาแล้ว จ้าเอ๋ข้าวหลาม ข้าวหลามลูก ข้าวหลามตัวหนักอึ๋งเลยตอนเนี้ย จ้า จ้าปังปังเหรอคะลูก จ้า แม่รักหนูนะคะ แม่รักปังปังนะคะ แม่รักข้าวหลามรักปังปังนะลูก พวกหนูหนีร้อนมาพึ่งเย็นนะลูกนะ หนีร้อนมาพึ่งเย็นแม่ต้องดูแลหนูให้ดีที่สุด อืมดีที่สุดของแม่ก็คือที่สุดของแม่นั่นแหละ <laughs> ดีที่สุดของแม่นะคะก็คือเอ่อ น้องก็ได้รับความรักความอบอุ่นเท่าๆกันหมดนะคะ เท่าๆกันหมด พี่กี้พี่กี้ทำไมลูกพี่กี้เอ้ย นั่นมีทะเลาะกันคนละฝั่งนั่นนั่นนั่นมีทะเลาะกันคนละฝั่งเออ นี่ แตงร้าน ทะเลาะกันทำไมฮะ ทะเลาะกันคนละฝั่งทำไม ฮะ เออนี่อ่ะนี่นี่อันเล่นนี่ไหมเนี่ย จะไปให้น้องเล่นให้น้องเล่น อย่าทะเลาะกันคนละฝั่งลูก เอ๊ะปังปังเป็นกรรมการเหรอคะ ปังปังจะเป็นกรรมการเหรอคะ <laughs> แม่ไฝเขาลืมลูกแล้วนะคะ แม่ไฝเนี่ยลืมลูกแล้ว ไม่ไปหาลูกเลยนะคะเดี๋ยวนี้เห็นลูกขู่เลยนะไม่เอาลูกแล้วนะคะแม่ไฝ แม่ไฝสบายดีเด็กๆสบายดีนะคะ อืม เป็นน้องๆ ก็อัปเดตอาการของน้องสตูลนะคะ วันนี้ทางโรงพยาบาลส่งคลิปมานะคะน้องกินข้าวเองได้นะคะ เนี่ยค่ะน้องกินข้าวได้นะคะ น้องกินข้าวเองนะคะน้องอาจจะรำคาญตัวเองนะคะที่โดน แขนข้างหนึ่งให้น้ำเกลือนะคะ น่าสงสารน้องมากๆเลยนะคะ มาเร็วมาเร็วจอมแสบของเรา ใบตอง ใบตาลขนุน มันแก้วมาเล่นของเล่นลูกมา เร็ว มาลูกมาเร็วเร็วมา มาเร็วมาโยมมาลูกมา <laughs> จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน โอ๊ยเอาไปไหนลูก <laughs> เอาไปไหนลูกจะไปไหนฮะให้เพื่อนเล่นด้วยมานี่มามานี่มานี่มานี่แม่ขอแม่ขอแม่ขอ แม่ขอเร็ว แม่ขอลูกแม่ขอ โอ๊ย <laughs> ไม่ยอมแม่ขอหน่อยลูก ตรงนี้มันสกปรกเนี่ยไม่มีอึนะคะแม่ตักตลอดนะคะ มันสกปรกลูกออกมา มาทางอื่นลูกมาทางอื่นนะคะ จึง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 ให้คนอื่นเขาเล่นด้วย <laughs> อันนี้มาอันนี้เร็ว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  ไปแล้ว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  อ่าอ่าอ่า มันแก้วดึงไว้ละมันแก้วดึงไว้ดึงไว้ มันแก้วดึงไว้ <laughs> เอ้ามันแก้วตกใจมาทางนี้ทำไมแมวชอบเอามาเล่นอยู่ตรงกระบะทรายไม่รู้นะคะ มามามาทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอ้ยเหมือนได้เนื้อชิ้นใหญ่เลยไปแล้วไปแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปแล้ว เอ้ยแสบจริงๆเขาอ่ะแสบที่สุดในบ้านเลยนะคะ คนเนี้ย เนี่ยหวงมีบ่นด้วยนะ บ่นงึมงำงึมงำเนี่ยอืม หวงหวงของเล่น นี่น่ะ ชอบมากอันเนี้ยชอบมากเลยอีกอันนึงก็เอาไปเล่นที่ไหนไม่รู้ เนี่ย คุณตาคุณยายส่งมาไว้ให้อ่ะ นี่นี่เขาก็นั่งเฝ้ากัน <laughs> นั่งเฝ้ากัน เออ ไม่ให้ใครเล่นเลยนะคะหวง หวง ลมมาแล้วมันฝนจะตกนะคะ ฝนจะตก แบ่งเพื่อนมั่งลูกแบ่งเพื่อนมั่ง ไม่ <laughs> มีใครกล้าเข้าไปเล่นด้วย ขนุนน่ารักน่ารักขนุนนะคะ ขนุนมันแก้ว น่ารักมากเลยมะยม ตัวกำลังน่ารักเลยนะคะ ไม่ให้ใครเลยแบ่งเพื่อนมั่งลูก ฝนจะตกแล้ว อ่ะอโดด <laughs> อโดดอ่ะอโดดโอ้โห โอ้โห กายกรรมสูงสุดอ่ะใครจะโดดอีกใครโดดอีก โอ้โห ใบตองนี่สุดยอดเลยนะคะใบตองเนี่ย แข็งแรงมากเลยนะคะ นั่นนั่นอ่ะมายมมายมโดดอ่ะอ่ะให้มันแก้วโดดมั่ง ไปแล้วเอาละดึงไว้ไปแล้ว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  อ่ะอ่ะดึงไว้ดึงไว้มันแก้วดึงไว้ มันแก้วดึงไว้ <laughs> โอ้ย เด็กเอ้ยเด็กน้อย เอาให้เล่นไปอยากเล่นตัวนั้นก็เล่นไป เล่นไป อืมบ่นด้วยนะคะ อ่ะมันแก้วบอกไปดีกว่าอ่ะนอนดูเล่นไป จะเล่นก็เล่นไปเออ <laughs> แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะมีอะไรฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ